Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 5 City and Space in the topic of words and sentences for lesson 2 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 คือเรื่อง City and Space แต่เราจะเข้าสู่หมวดของ Lesson 2 แล้วซึ่งเป็นหมวดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มจากการเรียนรู้เรื่องคำศัพท์และประโยคก่อน แต่จะเป็นคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ And today don't forget to use notebook, student book and also workbook before we getting start. Sorry, before we are getting start. วันนี้พูดผิดๆถูกๆเยอะจัง แล้วที่สำคัญอย่าลืมเตรียม หนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัดแล้วก็สมุดให้เรียบร้อยก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่อง City and Space Lesson 2 และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ วันนี้เป็นการศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง City and Space จดและคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้นะคะ มีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง City and Space และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนค่ะ Lesson Plan ค่ะ มาดูสิคะว่า what are we going to study about Unit 5 Lesson 2 มาดูว่าเราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะใน Lesson 2 นะคะ Number 1 words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับอากาศนะคะ Number 2 do and does หลักการใช้ do และ does นะคะ Reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเราเรียนกันไปแล้วในหมวดของ word and sentences แต่วันนี้เป็นการทบทวนด้วยนะคะ มาทบทวนกันก่อนค่ะ ไปอย่างเร็วนะคะสำหรับคำศัพท์และประโยคนะคะ Comet comet ดาวหาง Planet planet ดาวเคราะห์ Spaceship spaceship ยานอวกาศ Rocket rocket จรวด Satellite satellite จานดาวเทียม Space station space station สถานีอวกาศ Astronaut astronaut นักบินอวกาศ Earth Earth โลก Mars Mars ดาวอังคาร คำศัพท์เหล่านี้นักเรียนคัดกันหมดแล้วนะคะ พอจำได้และอ่านได้กันไหมเอ่ย โอเค guys หลังจากทบทวนเรื่องคำศัพท์และประโยคเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่เกี่ยวกับ words and sentences together ค่ะ ทำพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนเราจะมาช่วยกันทำนะคะ Open your workbook. Today we're gonna use a workbook. เปิดหนังสือแบบฝึกหัดแล้วดูสิคะว่าอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะคำสั่งคือ look and write. Look and write. We gonna look at table first. เราจะมาดูในตารางกันก่อนนะคะ ซึ่งในตารางจะมีอยู่ทั้งสิ้น 4 คำ คำแรกค่ะ Earth Earth แปลว่าโลกใช่ไหมคะ Next comet Comet อะไรเอ่ย ดาวหางค่ะ Next spaceship Spaceship แปลว่าอะไรคะ ยานอวกาศ And next satellite Satellite จานดาวเทียมค่ะ คราวนี้มาดูซิให้ทำอะไร Look at this one first. นักเรียนสามารถบางทีเราดูหนังเกี่ยวกับอวกาศนะคะ เราก็จะมีรูปภาพพวกนี้ปรากฏอยู่ จากรูปภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Spaceship Spaceship S P A C E S H I P Spaceship แปลว่ายานอวกาศค่ะ Space เฉยๆ แปลว่าอวกาศ ship แปลว่ายานรวมกันจากหลังไปหน้าก็คือ ยานอวกาศค่ะ Next is what is that? นี่เป็นรูปอะไรคะ โลกใช่ไหมคะ นักเรียนดูเลยนะสีฟ้าจะเยอะมาก อันนั้นคือน้ำหรือว่ามหาสมุทรนั่นเองนะคะคำว่าโลกภาษาอังกฤษ Earth Earth E A R T H Earth โลกค่ะ โอเค next มาดูรูปต่อมาค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไร Satellite Satellite S T A L L I T E Satellite แปลว่าอะไรคะ Satellite Satellite แปลว่า ลืมไปเลย จานดาวเทียมนั่นเองนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Satellite Satellite จานดาวเทียมค่ะ S T A L L I T E Satellite จานดาวเทียม จานดาวเทียมมีหน้าที่อะไร จานดาวเทียมมีหน้าที่ส่งภาพต่างๆที่อยู่บริเวณรอบอากาศมาให้คนในโลกนะคะ เห็นจานดาวเทียมสามารถวิเคราะห์เกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบริเวณบนพื้นผิวโลกนะคะ จานดาวเทียมสามารถทำให้เราเห็นได้นะคะ And the last one is comet. Comet, C O M E T, comet ดาวหางค่ะ มากันต่อ นักเรียนจะเห็นเลยว่าคำสั่งก่อนดีกว่า Circle the words. Circle the words. นักเรียนจะเห็นเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเขามีคำศัพท์อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่คราวนี้ในสไลด์ของครูแพรพยายามทำเป็นวงกลมแล้วแต่มันทำเป็นวงกลมไม่ได้ ครูแพรเลยสไลด์แบ่งเป็นคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ โดยในช่องคำศัพท์ทั้งหมดจะแบ่งเป็นทั้งสิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 and 9. We gonna have nine words. มีอยู่ทั้งสิ้น 9 คำ โดยแบ่งเป็นนี้ให้นักเรียนวงกลมตามที่ครูแบ่งไว้เลยนะคะ คำแรก restaurant สามารถวงกลมคำได้เลยตอนนี้เลยนะคะ restaurant จำได้ไหม restaurant แปลว่าอะไร restaurant แปลว่าร้านอาหาร Next, planet. Planet อวกาศใช่ไหมคะ Astronaut. Astronaut แปลว่าอะไรคะ astronaut นักบินอวกาศนั่นเองนะคะ นักเรียนจะได้ยินเสียงรถควบคู่กันไปด้วยในช่วงนี้ Cinema. Cinema แปลว่าอะไรคะ ภาพยนตร์ใช่ไหมโรงหนังโรงภาพยนตร์ Space station. Space station แปลว่าอะไรคะ สถานีอวกาศนะคะ Hospital. Hospital แปลว่าโรงพยาบาลค่ะ ผสมกันเลยนะ Comet. Comet ดาวหางค่ะ And satellite. Satellite แปลว่าอะไรคะ Satellite จำได้ไหมจานดาวเทียม And the last one, school. School แปลว่าโรงเรียนค่ะ โอเค We gonna do exercise together. คำสั่ง complete the sentences. Complete the sentences. ทำประโยคให้สมบูรณ์นะคะ โดยเลือกคำที่เราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วจาก circle the words มาให้มาเป็นประโยคที่สมบูรณ์ในทั้ง 4 ข้อ มาดูข้อที่ 1 นะคะ I am a doctor. I am a doctor. Doctor คืออาชีพอะไรคะ หมอใช่ไหมคะ I am a doctor คือฉันเป็นหมอ เพราะฉะนั้น I work, W O R K, work แปลว่าทำงานนะคะ ฉันเป็นหมอ เพราะฉะนั้นต้องทำงานที่ไหนคะ Hospital.
I am a doctor. I work at a hospital. ฉันเป็นหมอฉันทำงานที่โรงพยาบาล Number two, I am a teacher. I am a teacher. Teacher อาชีพอะไรคะ ครูใช่ไหมคะ I am a teacher. I work at a ครูทำงานที่ไหน School. School. I am a teacher. I work at a school นะคะ Number three, I am an astronaut. I am an astronaut. Astronaut มนุษย์อวกาศนะคะ ฉันเป็นมนุษย์อวกาศ เพราะฉะนั้นมนุษย์อวกาศทำงานที่ไหนคะ I am an astronaut. I work at a space station. I work at a space station. นักบินอวกาศทำงานที่สถานีอวกาศนะคะ Number four, I am a waiter. I am a waiter. Waiter แปลว่าพนักงานเสิร์ฟ อย่าลืมเขียนแปลนะ เพราะฉะนั้นพนักงานเสิร์ฟทำงานที่ restaurant. Restaurant. I am a waiter. I work at a restaurant เป็นต้นค่ะ ทันไหมเอ่ย อันนี้เป็นการตำแหน่งของอาชีพแล้วก็สถานที่ทำงานต้องควบคู่กันไปนะคะ Next คราวนี้มาต่อกันนะคะ What can you see in the city? คำสั่งนะคะ What can you see in the city? What can you see in the space? Complete the chart. So we look at the chart first. มาดูในตารางก่อน ตารางจะมีอยู่ทั้งสิ้น 8 สถานที่ 8 คำนะคะ Number one, restaurant เป็นแนวนอนเนาะ Rocket, spaceship, moon, bookshop อ่ะ เอามาดูกัน Restaurant แปลว่าร้านอาหารใช่ไหมคะ นักเรียนลองวิเคราะห์ด้วยนะ ระหว่างในตารางจะมี city กับ space ซึ่ง city แปลว่าเมือง ส่วน space จะแปลว่าอวกาศ มาดูกันนะคะ คราวนี้ restaurant แปลว่าร้านอาหาร rocket แปลว่าจรวด spaceship แปลว่าอะไรคะ สถานีอวกาศ ไม่ใช่ แปลว่ายานอวกาศค่ะ moon ดวงจันทร์ bookshop ร้านขายหนังสือนะคะ supermarket ร้านขายของ comet ดาวหางใช่ไหม school โรงเรียน satellite เป็นไงคะ จานดาวเทียม and bank bank ธนาคาร คราวนี้นักเรียนน่าจะแยกได้แล้วค่ะ which one will be in the city and which one will be in the space เราจะมาทำในเมืองกันก่อน ในเมืองมีอะไรบ้าง restaurant ร้านอาหาร bookshop ร้านขายหนังสือ Supermarket ร้านขายหนังสือใช่ไหมคะ เออไม่ใช่ ร้านขายของทำไมวันนี้แปลผิดบ่อยจัง School โรงเรียน Bank ธนาคารที่พวกนี้ไม่สามารถจะไปอยู่ในอวกาศได้เนาะ เพราะฉะนั้นที่สิ่งที่จะอยู่ในอวกาศล่ะ Rocket จรวด Spaceship ยานอวกาศเนาะ Moon ดวงจันทร์ Comet ดาวหาง แล้วก็ Satellite จานดาวเทียมนั่นเองค่ะ น่าจะแยกออกแล้วเนาะ ถ้าได้คำศัพท์ก็เก่งเลย Okay guys, how's about today? Today is quite easy because it's all the words and sentences and you have learned already since last week, last video clip. But don't forget to study hard and always remember about all the words and vocabularies because it's very important for your life. วันนี้ยาวหน่อย วันนี้ไม่มีการบ้าน no homework นะคะ แต่นักเรียนจะควรจะต้องกลับไปท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษเพราะสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่หนูต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นถ้าว่างๆก็ท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำให้ได้ด้วยว่าคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไรนะคะ And I will see you next class. Have a happy day and you can contact me follow this. วันนี้พูดผิดพูดถูกเยอะมาก ติดตามได้ตามช่องทางนี้นะคะ Facebook ในช่องที่ชื่อว่า English with Kru Prae นะคะ YouTube ในช่องที่ชื่อว่า Iprae Suwannachart แล้วก็แอดไลน์มาที่ได้ที่ iPrae ค่ะ And I will see you next class. Have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slides Carnival สำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอมาณที่นี้ค่ะ